โอ้สบายดีทุกคน จุบ ฟ้าลมตอนแรงทุกคนมื้อนี้โอ้นี่เขาจะปลูกต้นไม้ใส่ เขาขี่รถถีบ ไปออกกำลังกายทุกคน เห็นฟ้าลม ก็เลยถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอให้ทุกคนได้เบิ่ง ไปเล่นแคมป์ของทุกคน ขี่รถถีบออกกำลังกายเนาะ โอ้เจ็บตาบวดฟ้าลมเมื่อกี้ มันตอนลมแห้งๆเมื่อกี้บ่ทันถ่าย <laughs> บรรยากาศ โอ้นี่ใบไม้หล่นหลายเนาะทุกคน บ้านเฮือน เขาเจ้าอยู่เขตนี้ประมาณนี้เลยทุกคนยามแลง คือกับอยู่บ้านเฮาเลยเลยเนาะ โอ้มะม่วงก็เป็น ฟ้าลมใบไม้ใบตอหล่นลงมาตามทางนี้ทุกคน นี่เป็นเฮือนนี่เฮือนคนจีนเศร้าเลยทุกคน เป็นเฮือนนั้น คนลาวเฮานี่แหละแต่ว่าเขาเจ้าให้คนจีนมาเช่าครับ เช่าเฮ็ดอ่า อยู่เป็นอพาร์ตเมนต์ของเขาเจ้าเนาะ หลายนะทุกคนคนจีนมาเช่าอยู่ใน นครหลวงเวียงจันทน์เนาะเขตเมืองศรีโคตรนี่ บางคนก็เฮือนก็ให้เขาเจ้าเช่าเนาะเช่าแล้วเขาเจ้าก็ ออกไปอยู่เขตนอกเนาะเพราะว่าเขาคนในเวียงเขาเจ้าจะมีดินอยู่เขตนอกเมืองนะ เจ้าขายในเมืองบางคนก็ให้เช่าแล้วก็ไปอยู่เขตนอก อยู่ในเมืองมันวุ่นวายทุกคนนะมัน มันวนเซล <laughs> ไปอยู่นอกอยู่นาพุ่นเนาะมันจึงอันนั้นทุกคน เงียบสงบ นี่เขตบ้านนี่ เขตบ้านนาคำทุกคน บ้านเฮือนก็สิประมาณนี้แหละอยู่ในเขตนี้ เฮือนเขาเจ้าเนาะ เขาอยู่แบบนี้เลย โอ้ตอนแรงมานี่ยันฝนสิตกเลยทุกคนตามมาเบิ่งสภาพอากาศนี่บ่บ่ตกตอนแรงก็น่าจะตกตอนดึกเนาะ อืม จุดนี้นี่เราเคยถ่าย สุด สองสามเดือนหลังแล้วทุกคน แล้วก็มา คลิปนี้นี่ถ่ายอีก <laughs> วันนี้เลิกเรียกไว้ด้วยเนาะก็เลย ย่างเลาะโอ้นี่เขาเจ้าปลูกนี่ใส่หน้าบ้าน ปลูกผักเนาะผักอยู่ นี่ทุกคนนี่ก็คนจีนเช่าอยู่ได้นี่ คนจีนเช่าอยู่เนาะ อ๋อ โอ้ต้นอันนี้ทุกคน เบื้องนี้ต้นจำปาเนาะ ไปทางหน้าจะสอดใส่ถนนอันนั้นละนี่ ถนนสุภานุวงศ์เนาะ บ้านนาคำ โอ้รถมาหลาย อยู่นครหลวงเวียงจันทน์เฮาอยู่หรือว่าอยู่ลาวรถป้ายจีนนี่มันเข้ามาหลายเลยทุกคนเนาะรถคนจีน นี่เขาจะไปทางหน้าสอดใส่แคมป์ของทุกคน นี่เรารอข้ามทางก่อนรถมาหลายเลย ลงไปเบื้องนี้ลงไปสนามบินสากลวัดไต โอ้รถหลายเนาะทุกคน ข้ามไปฟ้าเบื้องนั้นจะเป็นอีกบ้านหนึ่งเลยทุกคนว่าเป็นบ้านนาคำแล้วเลย เบื้องข้างหลังเรานี่จะเป็นบ้านนาคำเนาะที่เอาออกมานี่ แต่ว่าจุดทางหน้ามันจะเป็นบ้านอุโมงค์บอกบ้านอุโมงค์บ้านเขตฐานนี่อย่างประมาณนี้แหละรถประมาณแล้วทุกคนข้ามทางแบบนี้ เหี้ยอย่างเบื้องนี้เด้แบบนี้เอ้ย พอดีนะเบื้องนี้รถประมา โอ้อันนี้ทางหน้าเขาจะปลูกต้นไผ่เสหน้าเฮือนเนาะทุกคน โอ้ปลายบ้านนี่บ่เห็นเนาะทุกคนออกว่า โอ้ต้นไผ่ยันนะคักเลยทุกคน เดี๋ยวไปทางหน้า เขตนี้มันขึ้นอันนี้จะเป็นวัดเลยทุกคนเบื้องนี้ เดี๋ยว นี่เดี๋ยวไป ทางหน้า อ๋อ คำในตัวมันยังถือทุกคน เบื้องนี้จะเป็นวัดบ้านคุณตา มีร้านขายเครื่อง นี่ เด็กซ้ายมือนี่เดียวเห็นซ้ายมือ เป็นบ้านอุโมงค์ทุกคนเป็นบ้านคุณตาเนาะ มันจะเป็นบ้านอุโมงค์ โอ้ดอกคูณหล่นหลายเลยนะ ฟ้าลมเลยเนาะ นี่ต้นคูณจะอยู่หั่น หล่นลงมานี่ อ้าหมากคูณเต็มเลย ต้นคูณอยู่นี่นี่ เนาะเต็มเลยนี่ทุกคน เอ้เพราะว่า ยามนี้มันยามมัน เดือนห้านี่มันดอกคูณ บานเลยทุกคนเนาะ โอ้มาฮอดใกล้แคมป์ของแห่งฟ้าลมทุกคน นี่ อ๋อ อันนี้จะเป็นต้นหมากเฟืองนี่ทุกคนเนาะ ต้นลงนี่ ต้นหมากเฟืองเลย ฟ้าลมแรงขนาดทุกคน เดี๋ยวเราใกล้ฮอดแคมป์ของแล้วนี่ทางเนาะ เส้นทางเส้นนี้ยังมีคนฝ่าฝืนกฎจราจรอยู่ทุกคนธรรมดาเพิ่นจะบ่ให้เลี้ยวขึ้นไปเบื้องนั้น เพราะว่าเพิ่นออกกฎระเบียบนะ เพิ่นจะให้แต่รถ ลงมาแต่เบื้องนั้นเนาะลงมาแต่ทางเขตบ้านสีบุญเรืองท่าพุ่นเลยทุกคน แล้วก็ล่องลงอย่างเดียวเนาะทุกคนเนาะเพิ่นจะบ่ให้รถสัญจรขึ้นทางนี้มา แต่ว่าหลายคนยังยังฝ่าฝืนอยู่ทุกคนเนาะ ล่องขึ้นไปเบื้องนี้ทุกคน คันรถจักรนี่ก็โอเคอยู่แต่ว่ารถใหญ่นี่บ่อยากขับบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ นี่ฮอดแคมป์ของแล้วนี่ เนาะ โอ้อันนี้โรงแรม ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ โอ้เขาจะติดป้ายขายเลยต้องใกล้ ขายเฮือนหลังนี้ เอ้าเฮ็ดบ่ทันแล้วติดป้ายขายแล้วทุกคน โอ้ต้นกล้วยต้นหยังฟ้าลมแล้วประมาณนี้เลย จักนาทีแล้ว โอ้แปดนาทีแล้วทุกคนเขาขี่รถไป เอ่อจุ เก็บภาพบรรยากาศ ทักทายยามแลงทุกคน บ้านเฮือนอยู่บ้านประมาณนี้แหละ ถ่ายให้ทุกคนเนาะที่บ่ได้มาได้เบิ่ง บางคนบางท่านก็ ติดตามจากทางต่างประเทศเนาะ จะเห็นบ้านเมืองลาวเราเนาะก็สามารถเบิ่งช่องของเราได้ทุกคน การบรรยายให้ข้อมูลมันอย่างถ้าผิดพลาดขาดเคลื่อนมันอย่างก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ โอ้มีเด็กน้อยนั่งลิ้นอยู่นี่ โอ้ต้นมะม่วง เป็นหมากเบอร์หลายเลย เอาสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ทุกคนขอบใจที่ติดตามรับชมเนาะแล้วพบกันใหม่ สบายดี นี่สังเกตเบิ่งรถจักรบ่ทุกคนเนาะโล่งขึ้นมาธรรมดาเพิ่นจะบ่ให้ขึ้นมาแล้วเนาะ ร้านอาหารฟ้าลมเขาจะปิดโต